สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ การกักตัว 14 วันของผมนั้น ณ วันนี้ผมก็ได้เดินทาง มาถึง 7 วันแล้ว นะฮะ ก็เหลืออีกประมาณแค่ 7 วันนะครับ แต่อันที่จริงแล้ววันที่ผมจะออกจาก โรงแรมที่ทางภาครัฐเขาจัดการไว้ให้นั้น ก็คือวันที่ 11 ตุลาคมเป็นวันอาทิตย์นะครับ การกักตัวตามที่พักที่ทางภาครัฐเขาจัดการไว้ให้นะครับ เป็นที่พักที่โอเคดีเลยนะครับ ที่ที่ผมได้พักนั้นคือโรงแรม 4 ดาว อยู่ในตัวเมืองอยู่ในกรุงเทพมหานครเรานี่เองนะครับ คนไทยบางกลุ่มนะครับที่มาจากประเทศอื่นหรือประเทศสวิสก็ตาม ก็จะมีการแบ่งแยกไปพักที่อื่นก็มีนะครับ อาทิเช่นพัทยา การกักตัวที่นี่นั้นจะมีอาหารทั้งหมด 3 มื้อ นะฮะ มื้อเช้าเขาจะมาเสิร์ฟตอน 7 โมง ก็จะกดกิ่งปลุกเราตื่นเลย นะ แล้วก็มื้อเที่ยงเขาจะมาเสิร์ฟตอน 11 โมง ส่วนมื้อเย็นนั้นเขาจะมาเสิร์ฟเราตอน 5 โมงเย็น ก็จะเป็นมื้อสุดท้ายนะฮะ สิ่งที่เราต้องช่วยเหลือทางภาครัฐทำก็คือ การตรวจวัดอุณหภูมิ ทาง โรงแรมหรือทางภาครัฐนั้นเขาก็จะจัด ประหลอดวัดไข้มาให้เรานะครับใหม่เอี่ยมแกะกล่องมาได้เลยนะครับ และยังสามารถนำติดตัวเมื่อออกจากที่นี่ไปแล้วด้วย การวัดอุณหภูมินั้นจะต้องวัด ระหว่าง 8 โมงถึง 9 โมงเช้า นะฮะ แล้วช่วงบ่ายก็จะมีตอน บ่าย 3 โมงถึงบ่าย 4 โมงอีกรอบหนึ่งของทุกๆวันที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามนะครับ และแจ้งอุณหภูมิไปด้วยว่าอุณหภูมิร่างกายนั้นของเรานั้นอยู่ที่เท่าไหร่ สำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศนั้น การเดินทางกลับประเทศไทย อันดับแรกที่ต้องทำนะครับ คือการลงทะเบียน ที่สถานทูตไทยประจำประเทศที่คุณอาศัยอยู่ นะครับ ติดต่อไปทางเพจเลยก็ได้ครับ เพจของสถานทูตประจำประเทศที่คุณอาศัยอยู่ แล้วเมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วทางสถานทูตก็จะแจ้งกลับมาอีกทีว่ามีเที่ยวบินพิเศษเมื่อไหร่ และสิ่งที่คุณต้องเตรียมการมีอะไรบ้างนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้คนไทยที่ต้องการเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ เดินทางกลับมาด้วยสุขภาพแข็งแรงนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ต่างประเทศรักษาสุขภาพด้วย ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อให้พี่น้องชาวไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ รับทราบคลิปนี้ด้วยว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ ที่น่ากลัวอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ สวัสดีครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมต้องขออภัยด้วยภาษาไทยผมอาจจะติดติดขัดขัดหรือสะดุดนะครับพอดีว่าผมเป็นเด็กไทยที่ไปโตที่สวิสตั้งแต่อายุ 13 ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ